บุยครับพี่น้องครับนี่ บรรยากาศแรงๆสำหรับมื้อนี้เนาะบุยเสียงกบเสียงเขียดดังระงมเลยทีเดียวครับครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผม จากช่อง YouTube Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ TikTok ครับในนามชื่อช่องว่า แฮปปี้ การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับยืนยันยืนหยัดและก็ยืนหนึ่งเรื่องของการทำนาครับพี่น้องครับพี่น้องเอาสำหรับแรงมือนี้นะครับผมนี่เฮาอยู่กันมองนี้ครับนี่แปลงทดลองนะครับอีกหนึ่งแปลงของแฮปปี้การเกษตรนะครับนั่นก็คือแปลงทดลองของพันธุ์ข้าวที่มีชื่อว่า เอ็ม จี ซี หนึ่ง นะครับหรือว่าไก่ทองคำแปดสิบครับพี่น้องครับนี่เนาะซึ่งจากคลิปก่อนๆนะครับหนุ่มขวัญชัยก็ได้มาถ่ายถ้ำนะครับให้พี่น้องป้องปายนะครับได้เบิ่งกันเนาะ สำหรับแปลงนี้นะครับตั้งแต่การเตรียมแปลงการหว่านนะครับการขอดน้ำต่างๆนะครับหลายคลิปแล้วเนาะ สำหรับมื้อนี้ครับผมสำหรับ เอ็ม จี ซี หนึ่ง หรือว่าไก่ทองคำแปดสิบปกติแล้วนะครับเขาสายพันธุ์นี้เนาะครับผมนี่ไก่ทองคำแปดสิบหรือว่า เอ็ม จี ซี หนึ่ง เนี่ย เพิ่นสิมีอายุการเก็บเกี่ยวแปดสิบมื้อครับพี่น้องครับนี่เนาะ แต่ว่าสำหรับตอนนี้ครับนี่ อายุได้สิบแปดวันครับพี่น้องครับนี่หลังจากนะครับเมื่อคลิปก่อนสำหรับแปลงนี่เนาะเป็นคลิปที่ได้ว่าจานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมและก็การกำจัดหญ้าอยู่แปลงนี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะซึ่งหลังจากที่ทำการฉีดไปแล้วนะครับประมาณหนึ่งสัปดาห์เนาะ หญ้าตอนนี้ก็บ่เห็นเลยครับผมซึ่งคลิปต่อไปนะครับเราจึงมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ แต่ว่าตอนนี้ครับผมอายุสิบแปดมื้อแล้วครับพี่น้องถึงเวลานะครับในการที่เฮาสิ ทำการหว่านปุ๋ยครับผมเพื่อเสียในต้นเขาจะเริ่มเติบโตนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือเรื่องของการแตกกอเนาะสำหรับช่วงนี้เนาะดังนั้นนะครับก็เลยมาถ่ายถ้ำนะครับให้พี่น้องป้องปายนะครับ ได้เบิ่งกันนะครับสำหรับ เอ็ม จี ซี หนึ่ง หรือว่าไก่ทองคำแปดสิบนะครับซึ่งตอนนี้มีอายุได้สิบแปดวันครับพี่น้องครับนี่เนาะซึ่งตอนนี้ครับพร้อมแล้วครับในการสิเจริญเติบโตอย่างเต็มที่เนาะ หลังจากที่เราทำการสูบน้ำนะครับ เข้ามาในแปลงนะครับได้ระดับหนึ่งแล้วเนาะ เอาส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับของการหว่านปุ๋ยเนาะเฮาสิใส่ปุ๋ยยี่ห้อใดแล้วก็ใส่ปุ๋ยสูตรใดนะครับเฮาไปเบิ่งกันเลยครับผมเอานี่ครับพี่น้องครับนี่สำหรับตอนนี้เนาะครับปุ๋ยเฮาก็พร้อมแล้วครับผมแล้วก็อุปกรณ์ก็พร้อมแล้วครับผม สำหรับปุ๋ยนะครับที่เราจะทำการหว่านนะครับในวันนี้เนาะ ไก่ทองคำแปดสิบหรือว่า เอ็ม จี ซี หนึ่ง นะครับสำหรับปุ๋ยที่จะทำการหว่านนะครับในเย็นวันนี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะปุ๋ยตราดาวอวกาศนะครับสูตร แปด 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 ครับพี่น้องครับสูตรเสมอเนาะซึ่งคุณสมบัตินะครับยังที่หลายๆคลิปนะครับหนุ่มขวัญชัยได้เว้าจาให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้รับฟังกันแล้วนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของคุณสมบัตินะครับของปุ๋ยตราดาวอวกาศนะครับเป็นสูตรปุ๋ยนะครับที่ส่งเสริมการเจริญเติบโตนะครับของข้าวในระยะแรกนะครับนั่นก็คือระยะของการแตกกอแตกรากนะครับและนอกจากนั้นนะครับยังส่งเสริมการเจริญเติบโตนะครับของต้นข้าวนะครับ เอาครับพี่น้องครับก่อนเฮาสิไปเบิ่งเม็ดปุ๋ยข้างในนะครับเนาะ ว่าใจพ่อพี่น้องป้องไปนะครับได้รับฟังกันนะครับสำหรับปุ๋ยหนึ่งกระสอบครับน้ำหนักยี่สิบกิโลกรัมนะครับง่ายต่อการ อุ้มไป ตามหัวไหล่ปลายหน้าเนาะครับเนาะในการสิหว่านเนาะครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาครับพี่น้องเข้ามาเปิดปุ๋ยกันเลยครับผมตอนนี้ครับเอาครับพี่น้องครับนี่หลังจากที่เขาเปิดถุงปุ๋ยออกแล้วครับผมนี่สำหรับปุ๋ยตราดาวอากาศของเราครับ สูตรแปด แปด แปดนะครับอุ้ยเป็นตะสอนให้ครับสำหรับปุ๋ยตราดาวอากาศของเราครับผมเป็นปุ๋ยคอมพาวครับ เป็นปุ๋ยที่มีลักษณะเป็นเนื้อเดียวกันครับ สีบอคือปุ๋ยตามท้องตลาดทั่วๆไปนะครับที่มีลักษณะหลายๆสีเนาะอย่างที่ผมในวอลใจให้พี่น้องพ้องไปนะครับได้รับฟังกันแล้วนะครับหลายๆคลิปเนาะสำหรับปุ๋ยในลักษณะนี้เนี่ย เป็นปุ๋ยคอมพาวที่มี ธาตุอาหารหลักนะครับก็คือ เอ็น พี เค ครับอยู่ในเม็ดเดียวกันครับพี่น้องครับ อยู่ในเม็ดเดียวกันนี่ครับผม ดังนั้นเนี่ยนะครับในการหว่านนะครับคุณสมบัติก็คือ เมื่อธาตุอาหารนะครับอยู่ในเม็ดเดียวกันนะครับ พอแต่เฮาหว่านไปปั๊บนี่ กระเสียในต้นเขานะครับจะเริ่มเติบโตนะครับแล้วก็งามนะครับอย่างสม่ำเสมอกันนะครับ และนอกจากนั้นนะครับอีกคุณสมบัติหนึ่งนะครับ ของปุ๋ยตราดาวอากาศนะครับก็คือเป็นปุ๋ยละลายช้าครับพี่น้องครับนี่เนาะ หลังจากหว่านปั๊บนี่ก็สิค่อยละลายครับพี่น้องครับอืมแล้วก็ต้นข้าวนะครับก็จะค่อยๆกินเรื่อยๆนะครับ และปุ๋ยจะอยู่ในดินนะครับได้ถึง สองถึงสาม เดือนครับพี่น้องครับนี่เนาะ และที่สำคัญที่สุดนะครับ มีแร่ภูเขาไฟนะครับซึ่งเป็นอีกส่วนผสมหนึ่งนะครับที่ทำให้การเจริญเติบโตของต้นข้าวนะครับ ในระยะแตกกอนะครับมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับผมเอาวันนี้ขออนุญาตบาดค่ำนะครับสิไปหว่านปุ๋ยครับพี่น้องครับนี่ พองสิวานไปน้ำไทยไปน้ำกับสิบคือนะครับผม เอากับฝากพี่ฝากน้องนะครับได้การติดตามกันแล้วกันครับพี่น้องป้องไปครับผมที่แฮปปี้การเกษตรชาแนลนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับท่านใดที่กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง ให้หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานในเด้อครับผมเอาสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผมสิคำก่อนเนาะครับอีเนาะ อุ้ยเป็นตะสอนเสียงเขียดเจน่าเนาะ เอาครับสำหรับวันนี้ครับผมพร้อมทีมงานของลาพาจากพี่น้องปองปายไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม